ได้เก็บดอกกระเจียวเบิดคืน ได้เป็นได้งวดนี้นะ
โอ้
ฝันน่ะ
ฝันกี่คืนซ้อนนะ
ตั้งแต่เลขออกมัน4-5คืนแล้วบ่มื้อ อันเสี่ยงเลขมาได้เทิงปลาได้เทิงกบได้เทิงกุ้งเมื่อคืนฝันเก็บดอกกระเจียวใส่ถุงอีก เอาให้ได้ตัวนี้เอา
คำเตือน ช่องนี้เป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการเล่นการพนันทุกชนิด
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเด้อพี่น้อง
หึเป็นยังไง
เขาส่งเลขน้องแมวมาให้เมื่อคืนออกตามเล่าลงในแอปสีฟ้าอยู่
อืม
แต่ว่าเขาบอกรัฐบาลไทยงวดที่แล้วเขาส่งมาให้ซื้อเอาแน่คันบ่ซื้อกันซื้อเลขล่างน่ะ24แล้วว่า
อืม ครับ อืม
บ่ซื้อบ่เชื่อเขา น้องแมวก็น้องแมวเบิกทรัพย์นี่ล่ะเอาไปเฮ็ด
ครับ
เขาว่าอันมีน้องแมวบ่ว่าซั่นแต่ว่าเขาบ่ออกชื่อเดะมีเลยว่าสิเอาไปเฮ็ดหยังน้องแมวเอาไปเอาเลขว่าซั่น อุ้ยออกของเขาอีหลีเจ้าของสั่งใจอยู่ว่าสิซื้อบ่น้อมันตรงวันเกิดเจ้าของ24นี่ว่าซั่น เฮ้บ่ซื้อดอกงวดหน้าจั่งสิซื้อเปลี่ยนใจงวดที่แล้วนะเดี๋ยวเปิดเบิ่งกันเด้อจักคราวนี่เพิ่นส่งมา ออกอีหลีพี่น้องจักสิเฮ็ดจั่งใด
เอาเมื่อวานตำลาวเนาะ
เสียดายบัดมื้อวานนี่เขาส่งมา
ครับ
เบิกทรัพย์ก็บ่ได้ว่าสิปล่อยตำลาวได้ บ่คิดว่าสิมาตำลาวเว้ามาน้ำตาสิไหล เหลือใจหลาย เขาให้มานี่782ล่าง38กับ16เม็ดเดียวนะ38ล่าง
ว่าออกลาวเสย
ออกตำลาวตำลาวออก872นี่เด้ นี่คือ ให้ไปแต่เมื่อวานเด้ FC สิอยู่ในแอปสีฟ้าสิเห็นกันซุคนอยู่ พากันฮ้องไปนำกัน
อืม โอ้ยเขาให้รัฐบาลเนาะ
จั่งใด เด็กน้องแมวเฮาก็ บ่ซื้อตำลาวจักเที่ย เขาว่าสิเก็บไว้ซื้อเลขใหญ่มื้ออื่นนี่ล่ะว่าซั้น ไปออกมื้อคืนนี่ สองทุ่มครึ่ง
เสียดายเนาะโอ้ย
โอ้ยว่าซั้นเสียดายกับเจ๊นงก็เสียดายนั่งเบิ่งนำกันอยู่มื้อวานนี่ กลุ้มใจเด้ซั้นดอกคันซื้อตำลาวมื้อคืนคือสิได้เงินซั้นดอก ได้งบมาซื้อรัฐบาลไทยว่าซั้นแต่ว่า เขาโทรมาบอกว่าเจ้าของที่เอาไปเฮ็ดน่ะเขาถูกตำลาว3ตัวเมื่อคืนนี้เขาซื้อตำลาวก่อน เบิกทรัพย์หั้นบ่ได้ซื้อแล้วก็บ่ได้บอกพี่น้องซื้อเพราะว่าเพิ่นบ่ได้ให้ปล่อยตำลาวเนาะเพิ่นให้มาปล่อยเลขไทย
ครับ
เขาถูกอยู่เขาถูกบ่หลายแต่เขาก็มีทุนไปซื้อรัฐบาลไทยเพิ่นว่าซื้อรัฐบาลไทยแหน่เด้อว่าซั้น
ตัวไหน
38กับ16 16 นี่ให้ระวัง
อืม
คันมา16ถูกหลายแล้ววะแต่ว่า
อันนี้เขาส่งมาให้ใช่ไหมนี่
เมื่อวานเขาเน้น38มื้อเช้าก็
เขาไปทำพิธีเหรอครับ
น้องแมวเขาเอาไปเฮ็ดเลขแหม
อื
เพิ่นเอาไปเฮ็ดอีจั่งใดดอกเฮ็ดพิธีเพราะว่าเบิกทรัพย์บ่เคยเฮ็ดจักเที่ยน้องแมวนะ
ม
เอาใส่กรอบไปอย่างดีพู้นเดะ มันหลอกออกตำลาวเขาเจ้าก็บ่บอกว่าไปตำลาวนี่เด้อค่ะบ่ว่าโอ๊ยเสียใจแรง
เอาลงนิดนึงนะครับ เออ โอเค
เสียใจว่าบ่ไปเที่ยวลาวซั้นเดะมื้อคืนซุเที่ยน่ะไปซั้นเดะ
ครับ
เพราะว่าเพิ่นสิส่งมามื้อแบบว่า ตำลาวพอดีส่งมายามมื้อแลงมื้อวานนี้ช่วงบ่ายๆก็เลยลง คนเห็นหลายอยู่ดอก
ครับ
อ่ะบ่เป็นหยังงวดนี้ สิมีเลขน้องแมวนี่เว้าสู่ฟังบ่คันแม่นเลขเบิกทรัพย์เดะนี่ แต่ว่าก็มีเลขลับเบิกทรัพย์สิเอารวมกันกับเลขเบิกทรัพย์ เพราะว่ามันตรงกัน เลขลับงวดที่แล้วเข้า324 FC เพิ่นคำนวณเพิ่นได้มาเพิ่น ไปได้มาเพิ่นว่าเพิ่นแจกซองละ50,000
แล้วเราทำไมไม่เอามาลง
ถูก 3ตัวก็ลงไปแล้ว
งวดเมื่อกี้ทำไมไม่เอามาลง
งวดที่แล้วเหรอ
เออ
เลขมันบ่งามแหมไผสิไปเชื่อเนาะข้อยบ่เชื่อดอกมันสิออก324ข้อยว่า ก็บ่ลงแล้วงวดนี้เพิ่นให้มาหางเดียว เพิ่นให้มา598เลขลับนั่นน่ะ598 FC จำได้บ่
ต้องเอามาลงเนอะถ้าเกิดไม่เอามาลงเขาก็
เออ
FC ก็พลาดโอกาสนะครับ
แม่นอยู่ มื้อนี้ล่ะมันมีเลขลูกแมวอันนี้เอาให้เบิ่งเป็นตัวอย่างของเขาแล้วก็เลขลับนี่เลขลับบานเบิกทรัพย์อนุญาตเด้อเอาใส่นำกัน
อืม
เป็นหยังคือเอาใส่นำกัน เบิกทรัพย์ฝันตรงกับเลขลับ เอาฝันก่อนเนาะฝันต่องวด หวยหมดเป็นเลข170 สองตัวน่ะ70เนาะเนาะ ตัวเดียวเลขฝันน่ะฝันเป็นตัวแล้วก็ไปขอเลขจอมปลวกพญานาคอยู่ในป่า ได้15กับ54บาดนี้เลขลับพอส่งมาบัดนี้ เลขลับส่งมา598แต่ว่าลงคลิปไปแล้ว
เลขลับนี่คือใครครับ
FC อยู่ในไลน์ส่วนตัว
อืม
เขาให้มาให้ลองเบิ่งเด้องวดนี้เขาเลยว่าให้ซื้อเด้อว่าซั่นงวดที่แล้วให้มามันบ่ออกดอกข้อยคิดว่าข้อยเลยบ่ซื้อ
ครับ
บาดนี้ได้เลขลับมาจักว่าคิดหลายหรือคิดน้อย ฝันว่าจั่งซี้แหม ฝันว่าถือถุงปลา ถุงหิ้วเฮานี่เต็มถุง ได้ปลาขาวบัดย่างไปพ้อพ่อใหญ่อันหนึ่งกำลังสาปลา มามามาเอาปลาอีกเพิ่นว่า ข้อยพอละพ่อแล้วว่าในถุงก็ใส่เต็มแล้วใส่บ่หมดว่าซั่น เอาใส่ไปอีกเพิ่นว่าหาแนวใส่เพิ่นว่ามันบ่พอดอกพ่อกำลังสูบนี่ปลามันหลายเอาบ่หมดว่าซั่น เบิกทรัพย์ก็ได้ลงไปในสาเอาก็เอาว่าซั่นได้เอามือ ปลาตายนำขี้ตมน่ะบ่เอา เอาในบวกน้อยๆเอามือไปซ้อนเอาขึ้นมาจั่งซี้ล่ะ ได้กุ้งเต็มกำมือก็เลยเอาใส่ในถุงกับปลา กุ้งเป็นเก้า FC ตีให้เด้นี่ กุ้งเป็นเก้า มือเป็นห้า ปลาเป็นแปด ห้วย คือสิตรงเลขลับเพิ่นส่งมาแท้หั่นนี่ บ่เชื่อก็สิได้เชื่อเด้ บ่มักก็สิได้มักเด้บัดนี้ ตรงกัน เบิกทรัพย์ก็เลยเอาร่วมกันกับเลขเบิกทรัพย์ คือเบิกทรัพย์ได้มา 985 ที่ FC ตีให้ ของเพิ่นให้มา 598 มันสับกันอยู่จั่งซี้ล่ะ บาดนี้ก็ว่างวดนี้สิบ่ซื้อเลขดอกว่าซั่น อดบ่ได้ ฝันอีกบาดนี้ ฝันว่าไปงานปู่ฤาษี งานบวงสรวง มีแต่ฤาษี เจ้าของเขาบ่ได้ใส่เสื้อผ้า อยากอายเพิ่นเด้ เลยสิเมือ ว่าสิเมือยายอันหนึ่งเอิ้น อย่าไป อย่าไป ว่าซั่น ใส่เสื้อผ้าก่อน ก็เลยใส่เสื้อผ้า นุ่งเสื้อผ้า บัดนี้เพิ่นเอาเสื้อผ้ามาให้ใส่ โตน่ะบ่ได้หยังนำหมู่เนาะ เพิ่นว่า ก็บ่แหล้ว มาแต่โต เสื้อผ้าก็บ่มีนุ่ง ว่าซั่น เพิ่นก็เลยเอากะละมังดำน่ะแหม ใหญ่ๆ สิแหม กะละมังซักผ้าน่ะ อ้าว ว่าซั่น ของฝากเอาเมือ ว่าซั่น แม่นอิหยังล่ะของฝาก ส่องเบิ่งในหั้นมีแต่ปลานิล แล้วมีกบอยู่สามโต เพิ่นก็เลยว่า เฮาลักเอากบให้โตพร้อม เพราะว่าโตน่ะมักกินกบ อู้ จะแม่นฮู้ใจเนาะยาย ขอบคุณหลายๆ ว่าซั่น เบิกทรัพย์ว่ามันสิเป็น 8595 บ่ มันก็มาตรงเขาอีกซั่นเด้ บาดนี้ ก็เลยว่าเลขสิออก เลยไปดึงลอตเตอรี่ไว้ มาฝันหลังจากนั้น ฝันแบบเก่าพี่น้อง ฝันเห็นฤาษีบัดนี้
ฝันกี่คืนซ้อนเนี่ย
3-4 คืนพุ้นแหล้ว ฝันแต่ว่าวนอยู่เลขตัวเก่าได้ ฝันดูแต่วนอยู่เลขตัวนี้ ฝันเห็นปู่ฤาษีบัดนี้ ก็ที่แรกมันเป็นเฮือนเก่าอยู่อุบล บ้านเลขที่ก็มาตรงเลขเจ้าของ มันพี่น้องมันบ่ไปไส บ้านเลขที่อุบลน่ะ 154 ฝันว่ามีโอปอ มีแม่ดวง มีเบิกทรัพย์ นั่งอยู่ในเฮือน ผีฟ้าน่ะมาตำหน้าต่างเติ่งเติ่งเติ่ง ว่าเบิกทรัพย์ก็เลยบอกว่าผีฟ้ามันบอกว่าเจ้ากับแม่ดวงไปลบหลู่ผีฟ้า ว่าซั่น อย่าไปลบหลู่เพิ่นเด้อ ข้อยขี้คร้านร่ำไรนำ ไปปราบเขา ว่าซั่น ในฝันหั้น โอปอเลย ไม่ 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 พี่ไม่ได้ลบหลู่ ว่าซั่น แม่ดวง อ้าว บ่ได้ลบหลู่ เพิ่นว่า เลยว่า อ้าว ไปสิเมือก็เมือ ว่าซั่น เบิกบาดผีฟ้ามันบ่หนี มันตำหน้าต่างตูมตูมตูมเลยเด้ แต่บ่เห็นโต เห็นแต่แสง ทะเบียนบ้านนั่นก็ 154 เบิกทรัพย์เลยพนมมือขึ้นสวดคาถาไล่ สวดคาถาไล่ บาดที่นี่ ปู่ฤาษีมาลงทรงเบิกทรัพย์ สวดไล่ผีฟ้ากระเจิงเลยเพิ่นได้บอกว่าในฝันในฝันเด้อนี่
ในฝัน ในฝัน
ให้โตน่ะคันอยากได้โชคได้ลาภโตสิไปเว้าหยังหลาย โตลำเป็นโตกะลำโตเปิดทรัพย์เป็นโตกะบวงสรวงเลี้ยงเพิ่นไหว้เพิ่นโตกะถูกแล้วเลขว่าซั่นปู่ฤาษีเพิ่นไล่ผีหนีแล้วเพิ่นก็เลยบอกจั่งซี้ ก็เลยว่า ออกคักๆอันนี้ของเบิกทรัพย์เด้อบัดตานี้ ของเบิกทรัพย์กับเลขลับมันตรงกันฝันอยู่4-5คืนกะโตเก่า อยู่นี่ล่ะ ขยายสองตัวออกให้ซื่อๆดิ
อืม ถอยหลังนิดนึงครับมองไม่เห็น
ขยายตัวมักออกให้ซื่อๆขออนุญาตร่วมกันเนาะมันเป็นสรุปโค้งสุดท้ายแล้วเลขออกมาสิว่าบ่เห็น
เออ เลข
แต่ว่าเบิกทรัพย์ก็ปล่อยก่อนโอปอละล่ะปล่อยไปหลายช็อตแล้วโอปอเบิ่งได้
ล็อก เลขล็อกคือ 985ใช่ไหม
เลขล็อกเขาน่ะ598แต่เลขฝันเบิกทรัพย์985เลยเอาใส่กันเบิกทรัพย์ได้ว่ามันสิออก 985มักกันนะ
โอ้ ครับ
FC ตีให้ นี่เด้ออันนี้คือขยายออกมาซื่อๆมันสิอยู่ในนี่อันนี้มักซื่อๆเด้95 98ย่าน FC บ่ตัด31นี่
พอขยายออกมามันก็เลยดูเยอะ
31นี่มีคนบอกซุมื้อซุมื้อเลขสิออก31 31ว่าซั่นเขาบอก4-5คนแล้วก็เลยโตกัน31
ก็มันไม่แน่เด้อเบิกทรัพย์
โอปอก็บอกเบิกทรัพย์เอา31แน่เพิ่นว่า
โอ้ยดังเลย31นี่
เพิ่นก็เลยว่าเอากันเบิ่งตัวเนาะซั่นดอกแต่ว่าเบิกทรัพย์มักในวงกลมไว้ระบายสีไว้ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านอันนี้เอาให้เบิ่ง เฮ็ดเองซื้อเองได้นี่
มีขวัญใจผู้เฒ่าไหม
มีแต่เนาะ ขวัญใจผู้เฒ่าคันผู้ใดอยากซื้อนำคันผู้บ่อยากซื้อนำแล้วก็แล้วเนาะค่ะเนาะ
ครับ
คันว่ามักในใจนี่ว่าสิบ่บอกไผนั่นล่ะมักตัวนี้ บ่บอกได้นี่เอาให้เบิ่งเอาให้เบิ่งซื่อๆบ่บอกได้นี่
ถอยหลังนิดนึงครับถอยหลังนิดนึง อืม
เอาให้ดูเฉยๆนะไม่บอกนะ
ครับเอาขวัญใจผู้เฒ่านะครับ FC เดี๋ยวทางแอดมินบอกเอง985กับ95นะครับ หรือว่าใครอยากกลับหัวก็แล้วแต่เนาะเป็น685หรือ65ก็ได้ นะครับใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
แต่คนมั
เป็นความฝันนะครับเป็นความฝัน
กนำหลายหลายคือ95ผู้ใดก็ซื้อก็ว่าฝันดีคือ 95 95น่ะไป10หม้อง
ตัวนี้ดังคักเลยใช่ไหม
หนูซื้อไว้แล้วหนูฝันดีหนูได้ของ
อืม
ป๊าดเลยว่ะ
อืม
ใจข้อยขึ้นไปนำเจ้าไปทุ่มอีกเบิกทรัพย์ก็ฝันแต่ได้ของได้ของน่ะ
ครับผมเอาขอบคุณเบิกทรัพย์นะครับ
บาด เมื่อคืนนี้ได้อีกเด้ไปซื้อ95มาเดี๋ยวซอสสุดท้าย
เออ
คืนนี้มาฝันได้ดอกกระเจียวบ่เกี่ยวเลขแต่ว่าหันฝันได้เก็บดอกกระเจียวใส่ถุง
อืม
ตั้งแต่
ยังไงต้องบอกให้ได้เลยใช่ไหม
ต้องบอกให้ได้มันต้องได้มันต้องได้อยู่ในนี่ล่ะ
อืม
คันบ่ตัวใดตัวหนึ่งก็นี่ล่ะห
ครับ
มานๆให้รวยสุคนผู้ใดเห็นคลิปนี้
ครับ
กดไลค์กดแชร์ให้ได้เงินหมื่นเงินแสนเด้อพี่น้องมื้ออื่น
ถอยหลังนิดนึงครับข้างล่างเครื่องข้างล่างไม่เห็น ครับเอาขอบคุณเบิกทรัพย์ครับผม
หลายเคียงเนาะ